แต่ขอข่อยมาขอเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซีทุกคนด้วยนะครับ
ลาบ ว่าเดือลาบแบบนี้
เป็นจังไงเนาะละผู้สาวเก่าไอ หมดแล้วนะครับขนมจีนบีบสด
ข่อยเอาให้หนึ่งแรกๆแต่มัน
บ่าวพี่กับสาวเจนเซแวงเซแวง
หนึ่ง
โอ้มือนี้ใครแน่ครับพี่น้อง
นะมา ข่อยสร้างสลัดโลดไปอีหนึ่งข่อยเอาให้อีหนึ่งอีหนึ่ง
ใครซื้อมาหลายด้วยสาสามแสน
วันนี้ใครแน่ครับหมดแล้วดีใจมากเลย
ขอกูมาอยู่ที่บ่ลาบ
แต่น้ำเราก็เหลืออยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ตีนไก่ก็เหลือนิดนึง เลือดก็เหลือนิดนึง ป้าบ นะครับปิด ปิดแก๊สกันพี่น้อง หมดแล้วนะครับ ขายได้ ขายได้สามวันแล้วนะครับ วันที่สามนะครับทุกคน ไม่ได้ไลฟ์สด
เสียบไม่ยังขาวขาวนะ
อันใด
ข้าวข้าว ข้าวเพียง
นะครับสาวเจนนั่ง
หอยอยู่ในหัวโหลดนี่นะ
ตอนนี้สาวเจนนั่งเซาเมื่อยอยู่นะครับ
ข้าว ข้าวเหนียว
สาวเจนปวดหลังค่ะ
ก็คือเป็นอันน่ะ
ข้าวหนึ่ง
สาวเปลี่ยนโอ้ยจ่อโห
ข้าวเย็น
ข้าวอุ่นมื้อเช้านี่แหละเราเฮ็ด
ด โอ้ย ทุกโรูคมขน
บุญ
เพื่อนหวย
เราเฮ็ดบ้านไอวิทย์เราเฮ็ดอันนั้น
โอ้กล้องไม่สัตว์เนาะ
ก็ไปหมอหากับพ่อใหญ่เผย มันเหลือมันเป็นภูเขาแล้วยก
สีเข้มมากเลย สาวเจน วันนี้ก็ โอ้ย มีกำลังใจขายแล้วพี่น้องเบิดแล้วมื้อนี้ สองมื้อก่อนนั่งตบยุงเล่นอยู่
แม่มันหายไปโดนเนาะ ขายเขากับโบจัก มันขายบ่ขาย
ขาย ขายข้าวปุ้น ขาย ขายข้าวปุ้นยามใดหนาวโลดครับพี่น้อง
หอยวันที่สอง
ยามบ่ได้ขายบัดฮ้อนฮ้อน
หนาหอยวันที่สองผู้ใด
นะครับลูกค้าประจำ
มันใกล้แล้วมันใกล้สิเบิดมันใกล้
คัน คันเพิ่นมาแล้วเบิดโลดข้าวปุ้น
ต้องหาหนามาโอ้หนามา
เพราะว่าเราเรากินผู้เดียวห้าจาน <laughs>
เอาสิได้เฮ้ยอันตาขึ้น
หมดแล้ว ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ บ่ได้ไลฟ์เลยครับมื้อนี้ ว่าสิไลฟ์บ่ได้ไลฟ์ซ้ำ หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้ว อืม คิดฮอด เอฟ ซี ครับ บ่าววีบ่ได้ลง บ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อ
ช่วยนึงแหละไหนอยู่
บ่าวพีก็ได้
เสียรถเอง เยี่ยงรถ
นี่
ลุงเอารถไปเก็บของมาอีกในจักหน่อยบางยามันค่าไถ่อันรถเก๋งเขาไม่จะเริ่มบ่เอาเขาออกกันมา
เก็บ เก็บของก่อนนะครับ ขอตัวเก็บของก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยว
เออพอแล้วล่ะ
มีคลิปใหม่เดี๋ยวจะลงใหม่นะครับ
เอามาแต่เพื่อน
ผมมีหอนแห้งเสียนั่นแหละพี่น้อง อากาศก็เปลี่ยน
เอามา
ครับแล้วก็ เก็บของกันเด้อพี่น้อง